พ่อแม่ต้องสั่งสอนลูก ลูกเกิดมามีเพศสภาพแบบนี้ลูกมีกรรมนะลูกนะ ไม่ใช่บอกมึงหนูจะไปเสริมนม เอาเลยลูก เอาใหญ่ๆนะ หนูจะไปตัดจู เอาเลยลูกเอาเลยเนี่ยบาปทั้งคู่ต้องบอกให้เขาสำนึกให้เขารู้ไอ้รุ่นใหม่ๆหัวโปกอ่ะอย่าคิดที่จะไปตัดทิ้ง
ดูจะเป็นประเด็นร้อนปรอทแตกอย่างต่อเนื่องเลยค่ะคุณผู้ชม ท่ามกลางการแสดงความยินดีในการจดทะเบียนสมรสเท่าเทียมครั้งแรกในประเทศไทย แต่ว่าอยู่ดีๆอย่างที่บอกเลยค่ะ ทนายธรรมราชก็โผล่มาจากไหนไม่รู้ละค่ะ ได้โพสต์เฟซถึงประเด็นการจดทะเบียนสมรสเท่าเทียมเอาไว้ว่า สมรสเท่าเทียมคือการละเมิดกฎจักรวาล เพราะดวงจิตที่รอมาเกิดเกิดไม่ได้ สมรสเท่าเทียมคือการสมรสโดยไม่สามารถมีบุตรได้มนุษย์จะสูญพันธุ์ถ้าสมรสกันแล้วไม่มีลูก ด้านหนุ่มกรรชัยก็ไม่รอช้าแคปหน้าจอ Facebook ทนายธรรมราช แล้วก็โพสต์ข้อความบอกว่า เห็นโพสต์นี้ของเขาถึงกับยืนงงในดงกล้วยเลยกู ธรรมราชบอกกูหน่อยจักรวาลไหนของมึงเนี่ย อันนี้กูอยากรู้จริงๆ และแน่นอนโพสต์ของธรรมราชโพสต์แรกนั้นก็เจอทัวร์ลงยับเลยค่ะ ชาวเน็ตคอมเมนต์กันรัวๆเช่น อาการหนักมึงนี่อ่อนค้านแม่งทุกเรื่อง เฉยๆบ้าง เดี๋ยวบักเข้าหน้าก็ร้องไห้อีก ทนายอยู่ค่ายมาเวลหรอคะ แล้วใครเป็นคนกำหนดจักรวาล ขอดูหลักฐานค่ะ คนบางคนชอบสาระแนเรื่องส่วนตัวคนอื่น จักรวาลไหนอีก ล่าสุดค่ะคุณผู้ชม มีความเคลื่อนไหวของทนายธรรมราชมาอีกแล้ว เจ้าตัวก็ขึ้นไลฟ์คู่กับทนายพัฒน์ค่ะโดยทนายธรรมราชก็ออกมาพูดพาดพิงไปถึงสาวสองและ LGBTQ ว่ามีกรรมมีบาป
พ่อแม่ต้องสั่งสอนลูก ไอ้ลูกเกิดมามีเพศสภาพแบบนี้
ผมว่าประชาชนลุ้นทั้งประเทศนะพี่มีลูกชายคนเดียวด้วยเนี่ยเขาลุ้นช่วยทั้งประเทศเลยเนี่ย
ลูกเกิดมามีเพศสภาพแบบนี้ลูกมีกรรมนะลูกนะ ลูกต้องไปสร้างสมบุญกุศลเพื่อไถ่ถอนวิบากกรรมนะ ไม่ใช่บอกมึงหนูจะไปเสริมนม เอาเลยลูก เอาใหญ่ๆนะ หนูจะไปตัดจู เอาเลยลูกเอาเลย เนี่ยบาปทั้งคู่
เหรอ
มันไม่ได้ไง
ฟังไว้นะพวกไปทำมานะพวกสูบาปนะพวกสูอ่ะ
แล้วมันต่อคืนได้ไหมล่ะ
ฮะ
มันต่อคืนไม่ได้นะ
มันก็ต่อคือไม่ได้แหละแต่เขาคงคิดแล้วแหละว่าชีวิตเขาอ่ะ
ก็เขาเห็นผิดไง อันนั้นเขาเรียกว่าเห็นผิด หลงทาง
เหรอ
หลงทางนะ คือชีวิตหลังความตายมันยาวนานนะ ต้องบอกให้เขาสำนึกให้เขารู้ไอ้รุ่นใหม่ๆหัวโปกอ่ะอย่าคิดที่จะไปตัดทิ้งคุณต้องไป ลด ไปลดไปปฏิบัติทำอะไรให้มันต้องข่มตัวนี้ไว้ต้องข่มกิเลสตัวนี้ไว้ให้ได้ นี่คือแนวทางที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์สอน คุณต้องข่มไว้ไม่ใช่ว่าไปไหลตามกิเลส
หลังจากคลิปทนายธรรมราชออกมาวิพากษ์วิจารณ์ถึงกลุ่ม LGBTQ ก็เจอทัวร์ลงซ้ำสองกันเลยทีเดียว อย่างเช่น รอบนี้น่าจะไม่ใช่มือแล้วล่ะ หมดคำสิว่าวมันเรื่องของเขาค่ะ ใจเขาใจเราชีวิตเกิดมาชาติเดียว ทุกคนเกิดมาล้วนมีกรรมเป็นของตน เขาก็คนเลือดเขาก็สีแดงเหมือนคุณแหละครับ เขาจะทำอะไรมันก็เรื่องของเขานะ และนอกจากนี้ค่ะ ทนายธรรมราชยังโพสต์เฟซเปิดฉากถึงเพจอีซ้อขยี้ข่าวอีกด้วยว่า เดี๋ยวกูจะฟ้องศาลโลกทิพย์ให้ลงโทษมึงนะอีซ้อ กูไม่เคยฟ้องคนมั่วซั่วเป็นร้อยราย หรือหากินโดยการขุดบ่อล่อปลา โพสต์ให้คนมาคอมเมนต์แล้วฟ้องอย่างที่มึงบอกนะ จำใส่หัวแม่จุดๆๆเล็บขบของมึงไว้ด้วย ไม่ว่าจะเป็นอินฟลูหญิงดังจมูกแหลมคนสวย อดีตสสสว สอบตกยูทูบเบอร์คนดัง และทนายดังที่ถูกผมฟ้องล้วนแล้วแต่มีเหตุและผลตามหลักกฎหมายที่ทำให้ได้รับความเสียหาย จึงฟ้องร้องเป็นคดีความ ไอชนิดที่โพสต์สวนกระแสแล้วให้คนมาคอมเมนต์ด่าเพื่อหวังจะฟ้องร้อง อันนี้เป็นคำกล่าวหาที่มีความคิดต่ำตมมาก ผมไม่เคยทำแบบนั้นครับ การที่ผมจะฟ้องใครต้องมีเหตุและผลอันสมควร การกระทำของอีซ้อขยี้ข่าวเท็จจึงเป็นการละเมิดกฎจักรวาล มีนรกเป็นที่ไป ไม่ได้ผุดได้เกิด ไม่มีโอกาสในการสร้างบุญ แม้นเกิดในชาตินี้ อีซ้อก็ไม่สมหวังในเรื่องที่พึงปรารถนา นั่นคือกรรมชั่ว ผิดกฎจักรวาล มีลูกมีหลานเขาก็ไม่เหลียวแลมึงนะอีซ้อขยี้ข่าวเท็จ ฝากไว้ให้คิดจากทนายธรรมราช และหากยังจำกันได้นะคะคุณผู้ชม หากเราย้อนกลับไปเมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายน 2567 ค่ะ จากกรณีที่ทนายธรรมราชเนี่ยเขาได้เดินทางไปแถลงข่าวดำเนินคดีกับอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมในข้อหาเหยียดหยามศาสนาตามมาตรา 206 โดยในระหว่างที่ให้สัมภาษณ์เนี่ยอยู่ดีๆก็มีชายคนนึงค่ะเขาบุกเข้ามาและทำร้ายร่างกายทนายธรรมราช โดยใช้มือเนี่ยตบเข้าที่กลางหน้าเลยนะคะ ก่อนจะเกิดเหตุชุลมุนขึ้น ซึ่งข่าวนั้นในตอนนั้นก็เป็นกระแสร้อนแรงเลยทีเดียวล่ะค่ะ